ทอดไข่มันตักได้ครึ่งโลโอ้โห
ดูตัวเองก่อนถึงกันนะ ที่ไปให้คีโมมา เนี่ยอาการที่ไปให้คีโมมาครั้งแรก
ถึงบอกกินเก่งกันทุกคนเลยลุงม่วงก็กินเก่งนะแล้วเดี๋ยวกินอีกแล้วลุงม่วงนี่เออเฮ้ยแล้วเนาะหวานต้นหิวครับกินขนมจีนไหมอ่ะลูกนี่เมื่อวานมึงทอดไข่เขาหอมนะเขาบอกใครทำมาว่าหอมมันแน่นทอดไข่ไง
นี่ดูตัวเองว่าเป็นยังไง
บอกกินอ่ะลุกแล้วเองทอดไม่เสร็จเลย ผู้หิวแล้ว
คุยกับ เอฟ ซี เดี๋ยวอยู่คุยกับ เอฟ ซี
ทำที่ไง
ให้เขาดู
ทำที่
สวัสดีจ้า
มึงจะทำทำไมแม้มัน
พี่น้อง
กูไม่กินเลยกูไม่ทิ้งของหรอก
เอ่อนี่ รายงานโต ล่าสุด ป่วยจ้ะป่วย
แล้วบ้านกู
มะเร็งลำไส้
ได้มันคงเป็นแบบนี้
ขั้นสาม เป็นตั้งวันที่เจ็ดกุมภา
ตอนนี้มันคงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้วมัน
เขาโรงพยาบาลหลายรอบแล้ว ไปคีโมครั้งแรกเขาก็ตับกลับมาเมื่อคืน อาการก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คือเบื่ออาหาร
เอากุ้งอีก
เบื่ออาหารทุกชนิดกินเข้าบ่ได้
กุ้งตำส้มตำบอกไม่มีแต่เอาไปนะ
ใครก็ฉีกมาม่า
จะแดกของยากๆอีกบอกกูกูเบื่อร้านกระทะเด็ด
มะเร็งลำไส้เป็นอาการแบบใดที่เพิ่นทายมาตั้งแต่เดือนตุลา
เจ้าของก็เบื่อแล้ว
เออทำไมมึงจะไป
ถ่าย ถ่ายเป็นเลือด
กระทะเล็กนี่นะกระทะเล็กมีกระทะทอดไข่เอา
จากเหี่ยวเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือด
ไม่ไอ้ไอ้บัวบอกอยู่บ้านสั่งกินทุกวันน่ะเนี่ย
ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายคือยางมะตอย ออกมาดำๆ เป็นฝอยๆออกมาปนเลือด
มันไม่ค่อยกินหรอกบอกแต่ก็ต้องกินนะไม่มีอะไรกินแม้จะไปสั่งอะไรอีกอ่ะ
ให้หาหมอก็บ่หาสุดท้ายก็ต้องหาหมอ
เออโอ้ยบอกมันสั่งกินทุกวันแล้วมันอยู่ด้วยกันน่ะ
ดูอาการเด้อพี่น้อง
เนี่ยแล้วมันกินบอกกินหมูกระทะ
รักษาตามมีตามเกิด เราบ่มีเงิน
หมูจุ่มเนี่ย
เขาสั่งไปคีโมก็ต้องไปคีโม เขาสั่งเขาไปตรวจมื้อใดก็ต้องไปมื้อนั้น
ไอ้เหี้ยตัวนิดเดียวทำไมมันแดกเก่งวะ
น้ำอะไร
กินนี่นั่นก็บอกเมียก็กินตัวเก่งนั่นน่ะ
นี่คืออาการพญาเวก
กินนั่นไม่นั่น
นี่ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเนี่ย มาคั่วกันอยู่นี่ล่ะ
มาอีกตั้งหลายรอบยังไม่อิ่มเลยบอก
สิได้เฮ็ดงานบ่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแล้วแม่งฉีกที่ผายน่ะต่างคนโอ้โหนี่ฉีกออกไปแล้วเช็ดแล้วเช็ดตะเกียบมันฉีกกระดาษ
อาการก็ จั่งซี้ล่ะ
เนี่ยมึงยามันเนี่ยแป๊บเดียวถึงสิบนาทีไม่ใช่แต่เช็ดเตาด้วยนะ
เช็ดเตาแล้วก็เช็ดตะเกียบอีกอะ
กินไปเช็ดไปไง
เออเช็ดปากอีก
ได้แต่เบิ่งกันจั่งซี้
มันเลยเสียดายของอ่ะ
เบิ่งซื่อซื่อ
โอ้ย
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไปซื่อซื่อ
หลังมึงเหรอ
สิให้หายใจช่วยก็บ่แม่นล่ะ มันบ่มีดอกหายใจช่วยกันน่ะ ถ้ามีหายใจช่วยกันก็คือสิช่วยแม่ได้อยู่ดอกซุมื้อ
เดี๋ยวเวลาเขาไปเองไปเขาจะจัดให้มั่งบอก
จัดหา
มิถุนา
รอบเดียวเอง
หกสาม
มีหนเดียวแน่ๆมีไปแน่ๆกินเด็ก
วันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนาก็เสียแม่ไปแล้ว
จัดมาเขาเป็นร้าน
นี่ก็เดือนกรกฎา เสียน้อง มกราเสียอ้าย นี่ รายต่อไปจักสิได้อยู่ที่ยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งอาการ
ได้
ให้คีโมมาเป็นสภาพนี้ ทรุด ไปไสบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาวิดีโอเดี๋ยวไปช่วยน่าดูเลย เดี๋ยวเป็นนะเนี่ย
ชงนมให้กิน นมเอนชัวร์กับข้าวโอ๊ต กินช้อนหนึ่งก็นั่งพักก็ครึ่งชั่วโมงจั่งได้กินอีกช้อนหนึ่ง
เอาเนี้ยเอาบุหรี่แล้ว
สิหมดบ่บุแก้วนี่หมดมื้อ
ตาต้องตาก็ตายไป
อัปเดต นี่คลิปแรกตั้งแต่ป่วยมาบ่ทันได้ลงคลิปจักเทื่อ มาบอกมารายงานพี่น้องคือว่าบ่มีมีหยังพี่น้อง เป็นหยังจั่งหายไปหายเป็นปีแล้วบ่ได้
เนี่ยไปตลาดไม่ค่อยมีผู้หญิงซื้อข้าวนะมีแต่ผู้ชายเนี่ย
บ่ได้อัดคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิปออกมา
เห็นไหม
ตั้งแต่เดือน
เนี่ยหน้าบ้านกูว่าแล้วเช้าเยอะว่ะ
ตุลาตั้งแต่ได้ทำงาน บ่มีคลิปออกมาเลยพี่น้อง
ข้าวทำจริง
บ่มีเวลาเฮ็ดคือไปทำงาน ก็ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็คืออัปเดตร่างกายเพิ่นนี่ล่ะ
มาม่าไว้นี่ก็เล็ก
คืออาการของป่วยพ่อใหญ่เวท
โตเขาก็ทำกับข้าวกินเองนะ
ปีนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ ส่วนมากลูกเขาจะสั่งอะไรเวฟอะไรมาน่ะถึงบ้านเลย โตคุยเล่ม ทำลาบต้องใส่น้ำตาลเลย
ปล่อยตัวโทรมทั้งผัวทั้งเมียเลยพี่น้อง
เอาน้ำตกมาใส่บอกเฮ้ยโตใส่แล้วมันจะอร่อยเหรอเขาบอกมันได้สาวรส
คันไปทำงานก็ไปอย่าง ก็แต่งตัวมื้อนี้ลุกขึ้นมา ได้ส่ำนี้
จะได้ไปไหม
นี่ค่ะพี่น้อง คู่กรรมคู่เวร คู่เวรคู่กรรม บ่แม่นคู่ทุกข์คู่ยากเด้ คู่เวรคู่กรรม
จะแอบไปฟังแต่นู้นได้หมด ตอนนี้นอนดูปุ๋ยปุ๋ย
ที่ถิ้มก็ถิ้มบ่ได้
เลิก
ที่ไปไสก็ไปบ่ได้
ตกไปอะไรไปใส่ไว้พ่นใหญ่ ที่น่าดูเลยนะ
ก็บอก
ถิ่มบ่ได้
พี่เวกมาต้องร้องไห้นี่ก็มึงอะ
แต่กี้ว่าสิถิ่ม
สันนิษฐานไปก่อนหรอกคิดก็ไม่ต้องพูดหรอกบอกเดี๋ยวดูเลยเขาก็ต้องดีใจเห็นที่เวกโบ้งใช่ไหมพอถึงแรกแรกนาถอดสีอะร้อยโอ้ย
มาพิการเราเลี้ยงอีก ก็เลี้ยงต่อไป มันทำใจบ่ได้สิถิ่ม
บอกเขาต้องดีใจว่าเห็น นั่น แต่ที่ไม่เห็นก่อนยังไงไม่ร้องเหรอนะโต
เขาผู้อื่นเขาคือถิ่มได้ถิ่มบ่ได้คือกันน่ะ
บอกเขาจะร้องเขาก็สันนิษฐานว่าโอ้โหควายต้องร้องเลยขึ้นรถ
ก็เลยมันเป็นคู่ กรรมคู่เวรคู่ บ่คู่มาราธอนเด้คู่กรรมคู่เวร
วันนี้ส่งได้
เพิ่นใช้เวรข้อยก็ใช้กรรม
เดินตัวเกลียงเนี่ย
นี่ก็พูดอะไรก็จะเอาชนะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
นี่ เออก็ว่า
ให้พ่อใหญ่เวกติดตามอาการพ่อใหญ่เวกกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กำลังใจพ่อใหญ่เวกแหน่เด้อพี่น้อง
แบบโก
ว่านะ
อย่าลืม
ไม่สนใจหรอก
กดติดตามให้แน่พี่น้อง
มันมาเลี้ยงกูเอง
เอ่อ ที่มันขาดหายไปก็ว่า คนกดติดตามบ่ค่อยมีแต่ว่าเจ้าของ
ฟัง
ก็ท้อคือกันนั่นล่ะ
จำไม่ได้นะพูดอะไรแผล
เลยมาอัปเดตอาการให้เบิ่งว่าแต่นี้ต่อไปเราสิเป็นจั่งใดนี่คือ อี พี หนึ่ง เบิ่ง อี พี หนึ่ง จากที่ให้คีโมมา ก็บ่เคยถ่ายคลิปแต่เข้าโรงพยาบาลมาก็บ่เคยถ่ายคลิป
ก็ผ่ามาม่า
นี่คือคลิปแรก ที่เพิ่นเบื่ออาหารปกติเพิ่นสิกินอาหารได้ ก็คิดอยู่ว่าสิไปคีโมดีบ่ หรือสิรักษาไปส่ำนี้ก็บ่ได้มันมัน
ซองอ่ะ
มันขัดการ รักษาของหมอบ่ได้พี่น้อง
ซื้อผ้า
เราปฏิเสธการรักษาเขาเขาก็สิบ่รักษาให้เรา
เสร็จแล้วเศษมันเหลือไป มันเอาไปให้นั่น
ก็คือว่า ก็คอยสวนฉี่สวนเยี่ยวนี่คือสายเยี่ยวตลอด
นี่นั่นจะแดก
เหตุผลก็คือว่าวันที่เจ็ดกุมภา
แกจะไปหาทัน
ปกติแล้วเดือนตุลา
ไม่แดงเงี้ย
เดือนตุลาเรา เราเราเหี่ยวเป็นเลือด
พวกพริก
เราเหี่ยวเป็นเลือด
หลายอย่างเนี่ย
หลังจากเหี่ยวเป็นเลือดเดือนหนึ่งกินยาซื้อยามาให้กิน หาย พอหายจากเหี่ยวเป็นเลือดก็ถ่ายเป็นเลือด ถ่ายมาเป็นริมๆๆๆเป็นก้อนๆเลย ก็บ่ยอมไปหาหมอ บ่ยอมไปหาหมอเลย ไปเอายาอยู่อนามัยเขาก็บอกให้ไปหาหมอให้ไปหาด่วน เขาก็บ่ไป สุดท้ายต้องไปคือว่ามื้อวันที่เจ็ด กุมภาหกสี่นี่ มัน เอ่อเหี่ยวบ่ออก ตัวเก่ง
ไปหมด
เหี่ยวบ่ออกเลย
ไม่ได้หรอก
สุดท้ายก็เอาไปโรงพยาบาล เอ่อคนแก่หัวกบือ เขาก็มาสวนเหี่ยวให้ก็ดิ้นได้แต่เขาส่งโตไปโรงพยาบาล ข้างใน เพิ่นมีสิทธิ์อยู่ตากสินก็ต้องไปตากสิน สุดท้ายก็ได้นอนโรงพยาบาลอยู่ครึ่งเดือน กลับออกมาก็กินข้าวได้อยู่ ย่างได้ไปได้ กินข้าวแซ่บคือเก่า บัดนี้เขานัด ไปตรวจ ไปสแกนสแกน เขาอุโมงค์สแกน ซี ทีสแกนหยังน่ะ สองเทื่อโรงพยาบาลสมิติเวชเยาวราช แล้วก็ แล้วก็ส่องกล้องสองรอบนี่วันที่วันที่นั่นก็ไป เดี๋ยวก่อนก็ไปหาหมอ หาหมอหมอไอริน ตากสินเพิ่นนัดไปวันที่สิบสอง อืมเพิ่นว่าสิผ่าหรือบ่ผ่าเพิ่นว่ามันผ่าบ่ได้มันแคบแล้ว ก็ต้อง คีโมนี่เพิ่นก็เลยนัดไปคีโมวันวันศุกร์เพิ่นก็โทรมาให้ไปคีโมก็เอาวันศุกร์ก็เอาไปนอนถิ่มไว้อยู่โรงพยาบาล คีโมจากวันศุกร์บ่าย คีโมบ่าย แล้วก็ เสาร์อาทิตย์เมื่อวานอาทิตย์ก็กลับมาก็ทุ่ม ทุ่มกว่า นี่แหละตื่นเช้ามาก็เป็นสภาพนี่ล่ะ เช็ดก้นก็เช็ดบ่ทันขี้ไหล ต้องมีแผ่นรอง แผ่นรองไว้ เช็ดตัวให้ แล้วก็ขี้ไหลอยู่เนี่ย แล้วเพิ่นก็บอกอยู่ว่า ให้คีโมแล้วมันสิมีอาการเบื่ออาหาร ห้ามกินร้อนกินเย็น ห้ามกินเผ็ดกินเค็ม ให้กินอาหารธรรมดา อาหารที่ปรุงสุก แต่ว่ากินบ่ได้ ชงนมให้นี่บ่ทันได้ยุบอยู่ กินนม ก็เลยว่าห่างหายไปช่วงนี้ดูแลเพิ่นไป ก็สิเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อ และมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไปฮอดไส คืออาการเป็นจั่งใด ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆให้ คุณแม่อำพรพันธุ์อึด กับพญเวก ให้มีกำลังใจที่ต่อสู้งานการก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ ตั้งแต่วันที่สิบหกมาหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า มาได้ทำงานที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด สองมื้อ งานสองมื้อ นี่ก็สิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ได้ แต่เพิ่นอยู่เองก็จั่งซี้แหละ จะสิได้ไปทำงานบ่ คันบ่ได้ทำงานก็บ่มีรายได้ล่ะพี่น้อง พายุก็มา พายุมาน้ำก็สิท่วมเดะบาดนี้ตกหน่อยหนึ่งมันก็ย่างบ่ได้แล้วพื้นนี่มันท่วม หาเงินเฮ็ดบ้านก็บ่ได้ จะกู้ธนาคารก็บ่คือ หลายอย่าง พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด เครียดคือกัน มาสู้ต่อไป เบิ่งเหตุการณ์ต่อไปเด้อพี่น้องว่า มื้อต่อต่อไปเลาสิเป็นอาการเป็นจั่งใด ก็สิมารายงานอาการให้พี่น้องเบิ่งว่า มื้อต่อไปเพิ่นสิเป็นจั่งใดอันนี้คือการเบื่ออาหารแล้ว นี่คือมื้อแรกที่ออกจากโรงบาลมา สังเกตต่อไปว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ก็ฝาก พี่น้อง ติดตาม รายงาน อาการ ของพ่อใหญ่เวก คลิปหน้าอย่าลืมติดตาม ให้กำลังแรงใจพ่อใหญ่เวกเด้อจ้า ให้ มีแรงต่อสู้ กับโรค อันนี้ ต่อไป ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เราเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ฝากติดตามเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติดตาม ให้พ่อใหญ่เวก เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะพี่น้อง